เฮ็ดพกจิ้วเฮ็ดพวกห่ใหม่เลยทุกคน่คกับีนี่เฮ็ดพวกไปหน่อยกับที่นายกับเฮ็ดรวกสบายดีพี่น้องหลังจากภาเก็เฮ็ดมาแหละคุณที่นายแหละข้ากรบสีเอาไปแกงเลยทุกคนเน้อป็นใจเฮ็ดไอโดนแน่เฮ็ดพกไปหน่อยแน่ที่นายแน่ทิมาเก็บเอา้ามักอื้อทุกคนได้แรวอื้อกันไม่โดนหมดอื้อ่เล ข้นละแกเรืองวะอ่าละแกอื้อมเยอนี่ยไฮมันในสวนในเดียวัแกเอาผักอีเดี๋ยวตบนี่เดี๋ยวอันเดียเอาผักอื้อกันได้ทุกคนาดเอาไปแกใส่กับพี่นองพี่นาเอาไปแกเบลกหน่อยมันตักหน่อยทีตักหน่อย ทางมัอ uh, uh, uh. ือก่อนนี้ทุกคนเออเออเออเยงจคเพียงเลยบมเดยเงโซก็ทางไม่เอาแนนอ่ะเใส่ก็าวแจ็คใส่แก่แงบช่ล่ะ Để đường cho nó chuẩn cho ông một đèn tôi này cái đấy ô บ่มีอีสัมพญอดอนตามมาแล้วถ้าหลานไงมีพักเดียวเด้อพี่น้องมาต่อเด้อบนี้เด้อหลังจากที่เฮาได้เฮ็ดกับพี่นายมาแล้วเฮาก็ซิมาสีแกงเฮ็ดใส่กับพี่นายอลไรกัใส่กับหมวดพักอันนี้เด้ทุกคนแต่พวกเม็ดมีเฮ็ดพญาดอนนะเด้อ tên luôn hello hi tôi nhắn như bà phá hello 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 các hello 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 hết là hello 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 chụp hello chụp hello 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 เดดมเห็ดฮิฮิฮน่ะเฮ็ดิฮิฮิ้ิดิฮิฮหฮิฮิ่ิฮิฮฮิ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 ฮฮิฮฮิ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 นิฮหนิฮิฮิ่ คอเสิรดีเยนะคอนเงิร์ยดอนแล้วที่เกลียงแบบรวมมิดชรรสมประสานาเล้าคลิปผู้ไดน่ยที่ห้าดไปเอเมนที่ห้ใดาซ้ำเดอโอพอได้ โค้งหาวเบเฮดคู้ได้คุณยเดร์ได้เฮ็ดคู้ได้เฮ็ดหนามาเฮ็ดหนามาเฮ็ดก็ได้อันนี้น่ะเฮ็ดไตไก่ได้ทุกคนบนในเฮ็ดพี่เบื่อเลยเฮ็ดไตไก่จ้าต้งใส่ไข่เฮ็ดพี่เบื่อแต่ว่าบูแมนสังเกตลักษณะมันออกสี้ลงเดือง ก,กินแสบนะไม่ควรกินแบกับผิหนังกินตะกี้คนมากินดอกประเดียนนี้คนอยกินด้าจะปาถามคนมาบันใจกับประตรงกินได้ทุกคนเลยโอ้ให้ลังลงขาว ่นาันหลักเยโอ้เ้เลยะวะคือคุดคุดปลอกได้ร้ายสีดหน่อยเท่ไเด็กโอ้ยโอ้ยออกมาแหละเดนนะว่าไม่เต็นนี้มแหลว่าเต็นนี้แล้วมันหลีอยู่นีสโตเอ้ตองปลอเลยไเด็กที่นายครับเด็กเด็ทุกคนสิบกว่าโตพ่อเจียวสามตัวแหวนระวังหันเอาวนเป็นแบบอนี้ chẹp đây hết một cái nội này để hết một cái nhái cả hết một cái nội để cần là, tăng cái bán đọc nội กระส่งเดียวกันเลยคือกระเพ็ดปวงดอกคนบานกับอันนี้ดอกกันจูางแต่ว่ามันดอกน้อยเนาะเพ็ดปลวกจิ้วมันกระสีนัวน้ำเม็ดนี่มันกระสีนัวน้ำใสเป่งนัวหนัวน้ำใสก็แดดก็เป่งนัวน้ำใสก็เหนียวมากทีเดียว ะดีมากินนะทุกคนมันแท่สดีมันแท่มันแซ่นี่สิ่งที่ บางคนก็จะเอิดเฮ็ดขาวตอกแตะได้ไหมท่านขาวคือขาวตอกแตะแต่ว่าบ้านเราน่ะเอิดเฮ็ดตกไปน้อยอื้วกลับมีกระยันที่กันได้ทันซูมทันซูมกระยันที่กันมาใช่ไหมเฮ็ดปวกจิ๋วเฮ็ดปวกจิ๋วหลังกลับไปแกงได้ทุกคน่ได้เลย จะดีมากินนะทุกคนให้ตกใจน้อยหรือว่าให้ตกใจเนี่มันงามถึงเลยนี่ขุนเทียงจาะเลยอ๋อมันนี้ตึกอยู่ลวมเนาะยังขุนเทียงแห่งอันตราย เมะรีนนั่นมะขุ่นนะมะถั่วใส่เท้ามันจิ้วเทละุงลายขายเห็นซองดอกไปต่างถทวยที่น้องบอกว่าจะเดินทัวบอกขายเห็นลายเห็นซองดอกเยอะทัวร์ขึ้นห้งทำเห็นซองดอกทัวมากกว่าไรที เดี๋ยวแม่ซีน่นาให้หนูมาตุ่งกะจะซีบตัวยิ่งใช่ตัวนี้มันเป,ป็นถั่ลปงเปียกอันนี้ตัวผูกับตัวแม่ความแตกต่างสังเกตปีกมันทุกคนอันนี้ปีกตัวผูกอันนี้ปีกตัวแม่เดี๋ยวมา่งกอปีกตัวผูกเป็นยกัยกษ์ใหญ่ปีกตัวแม่เป็นเหลี่บเลี้ยงมาเลยเป็ดปีกมาทุกคนแล้วก็สีแก่สีกันเลย ก็เนี่ยแกสิเป็นแนีปิ๊กจิกเลยอ่ะนกินใ <c oughs> หม่ๆทุกคนีต่ตัวแมวงาอาหารมันกเพิ่ม หลังอีกน้ำหนึ่งทุกคนน้ำสุดท้ายตอ,อ,อนอนี้น้ำสุดท้ายท้ายสุดแล้ว 気になる。 มากก็ได้ใหญ่ไหนมานะแบบเป็นตาติน้อทุกคนกินนเดอกเดียวจะเต็มอันนั้นทุกคนเลยเอดเลยจะลุกโจมจะลุกโจมุกจุูจ้า

ได้ยามแล้วด้วยม็ดเลยนะพี่น้องเฉลี่ยเลยไม่เ่อแน่นอนสะ,สะอาดสะอาดเล <laughs> ย เตินทึกเตินเชียมไปห้างมะอึบวันนี้ยห้างมะอึน,นี่แค่ก่อนเก็บแต่อันโอ้นมาห้างอึเก็บจักสวดเลย เข้ากับรางไว้เรียบร้อยนี่เตรียมไว้เตรียมไว้สมมนี้กัเป็นอันแร่วนะต้องเขียมหัวเตียมไว้อะย่าเตีพี่น้อง เครื่องเคี่ยงที่เ่อเตรียมใบแกงก็ไม่เห็ดไม่มีกซึภาคก็ไม่มีมมเห็ดพกไปนหน่อยก็ที่น้าก็เฮ็ดรวมเออแต่แบบคลิปด้วยกัน Ồ, một thế rồi. แม่เนี่ยใ,ใส่ตะไ้หน่อยดิคะ่ะตั้งเห็ดชีฝอยตั้งเห็ดชีแดงตั้งเห็ดชีขาว ยงก็เฮ right mm ็ดส้มตีกันก็้เ็ดก็เงเฮ็ดข้าวเฮ็ดเลื้ัดเฮ็ดข้าวสุเฮ็ดเลื้อยหมด พี่น้องเนี่ยต้ขายไหมวสมคิวเขพักนงดูชปเรียงออกเรือเดียถึง่ดกวาพี่น้องขนเรือน okay. ี่แวเรื่งนูของหนกเรียนสิ่ด้วยมันสูกับคาเแ่ดป้าพี่น้องเน่แลันี่ยังพ่ไหม เลยกตัเลอเไปยี่ดัวนยังไปหาเหีกว่าปยี่ด่วนนะ

สดด้วยมเจบๆันไไหนะนี่เป็นจ้งไดยเยหอเป็นจังไดยสดด้วแม่เห็ดหลังหูสดด้วยแม่เห็ดปวกนะไน้เห็ดปวกดอกน่อยๆนะอ้าวเห็ดปวกไอ้หน่อยเอออืออไปด้วยยังไปหาเห็ดพี่เนาะ อืมครับพี่นงนะเหมซนซิว่ามีสิจจหนยค่ะกินเพลินมากๆเนี่แล้วก็สมบ ที่ไหนที่ไหนกับนี หวานใช่ไหมไม่ตรงนี้อืมให้เห็ดปลวกไปหน่อยค่ะ